ารดา จึงเกิดอาพาธเป็นโรค ประหลาดในกายแม่เนี่ยละปวดหัวมัวตาละทำท่า ไม่ดีแล้วก็อยากจะกินนะโน่นนี่แล้วก็ไปต่างๆนานาแม่อยากกินหวานอยากทานของเปรี้ยวแม่อยากกินนะก๋วยเตี๋ยวอยากกินเนื้อปลาลา อยากกินแกงส้มนะอยากกินต้มมะหัวปลาอยากจะกินนังกุ้งปลากินปลาต้มยำแม่เพราะว่ามารดาเอ้ย เพราะว่ามารดา เมื่อคราแพ้ท้องอยากกินดินและซอพอง และส่งมะขามมาเฟืองลูกใหญ่ มาไฟลูกงามลูกอินทผลัมนะมาปรางหัวปรีอยากกินสับปะรด นะและแตงโมอยากกินส้มโอ นครชัยศรีอยากกิน ทุเรียนเมืองนนท์นะบุรีอยากกินลิ้นจี ที่เมืองระนองอยากกินรังสาดเมืองอุตรดิตถ์ ที่หวานสนิทเรียก เอาเรียกว่าลองกอง อยากกินเนมะพร้าวที่เนื้อขาวผ่องอยากกินฝรั่งดองนะอยากลองดู แม่อยากกินเงาะ มังคุดชมมาพูดนะแม่อยากกินปู ว่าทำมาทอดมันอยากกินหมูแดงพะแนงผัดไก่ ทั้งแกงปลาไหลชูชีหมูหันและอยากกินปลาบึกนะและกุนเชียงหันแน่ทั้งปลาไส้ตันนะปลาดุกตัวโตเอือง แม่อยากกินกล้วยจังหวัดนะสุพรรณอยากกินนะลูกตา
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
ไอ้ที่ลองร้องมานี่เป็นอาการแพ้ท้องของแม่เหรอ
อาแพ้ทองสิ
มันแพ้ท้องสไตล์เดียวกับที่พระครูราชันท่านกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็นี่ ก็ครูเดียวกันแพ้คล้ายๆกัน
อ๋อ อยากจะกินมันเหมือนกัน
จ้า
แต่เมื่อตะกี้ท่านพระครูท่านร้องแล้วท่านได้กินเยอะแยะเลยนะ
จริง
เอาจริงสิ
อ๋อเขา
อ๋อนี่ อ๋อไม่ได้กินเลยใช่ไหมไม่ได้กินแสดงว่าผิดคิว
อาจารย์เขาไม่ได้แพ้เลย
อ๋อนี่ พอหลบไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกท่านเทศเทศสอนให้เรามาร้องเพลงอ่ะ
สับปะรดไปกินที่ไหน
ศรีราชานู่นน่ะ
ลูกเงาะน้อยหนา
เมืองจันทร์
ข้าวโพด
สุพรรณ
ลังสาด
อุตรดิตถ์
ทุเรียน
อ้าวทุเรียนก็เมืองนนท์อ่ะ
โอ้โหทำไมหลายสิบอย่างเหลือเกินอะไรต่างๆเชียว
ก็อยากจะกิน คนแพ้ท้องมันแปลกอย่างหนึ่งนี่อีสิ่งที่ไม่เคยกินกลับอยากจะกินไอ้ที่กินแล้วเบื่อ
อ๋อกินเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนี่ไม่อยากจะกินแล้ว
ใช่
อยากจะไปกินแต่ของยากๆ
อย่างนั้นแต่ว่านานๆได้มีโอกาสได้มาหนองบุญมาก
เป็นยังไง
จังหวัดนครราชสีมาตรงนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มา
ครั้งแรกแล้วเป็นไง
นึกอยากจะนึกอยากจะกินอาหารกินของแปลกๆของที่โคราชแห่งนี้
หนองบุญนาคเนี่ยนะ
จ้า
มันมีอะไรที่แปลกอ่ะ
จะมีให้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอา ลองกล่าวให้ฟังเดี๋ยวถ้าเกิดมีเดี๋ยวเขาตามใจไม่ต้องกลัว
คนแพ้ท้องเขาบอกอย่าไปขัดใจให้ตามใจกินนิดๆเนี่ยนะก็ชื่นใจแล้วล่ะ
ขอให้ได้กิน
จ้า
ลองกล่าวให้ฟังซิจะกินอะไร
นะไม่อยากกินกล้วยจังหวัดนะสุพรรณอยากกินลูกตาลขนมตะโก อยากกินแตงโมและแถวรังสิตคงมี อยากกินมะม่วงแถวบางช้างโคเพาะอยากกินลูกเงาะที่เมืองจันทบุรีอยากจะทานแบงลองหยิบมาที
อะไรนะ
เรื่องแพ้นาพี่เรามีอยู่มากเหมือนกัน
ย้ำอีกหน่อย
แค่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแบง จะทานแบง
อืม
จะกินแบงไอ้ใบเขียวเขียวแดงแดงนะไม่ยอมหน้าด้านใครมีบ้างไหมจงรีบเอามาใส่พานนึกว่าสงสารเอ๊ะ เลยเห็นใจ ให้นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแบง
เอ๊ะ
จะกินแบง
อืมอืม
โอ้โหโห
ยังนั่งเฉย ยังงงงโดยยังไม่มีใครขยับเลยอะเตี๋ย
ก็ขยับแล้ว
โอ้โอ้นี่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 แหมตาม
ขอบคุณมากๆเลยนี่คุณแม่คุณ
ชักตามตามใจตามใจ
คุณคุณแม่คุณป้าเหรอขอบพระคุณนะจ๊ะโอ้ตามหาก็ให้กินด้วย
สมใจไง
สองใบเลย
อุ้ยให้กินสองใบเลย
คนละใบสามใบแล้ว
นี่แสดงว่ารักลูกรักหลาน
อ้าวก็ตามอกตามใจยังไม่ได้ขัดใจ
แต่ว่าแบงค์ที่สวยของหลวงพ่อท่านกำลังมาทศพลเนอะ
ของท่านอาจารย์สมยศเหรอครับท่าน อ๋อมาท่านอาจารย์วีระอาจารย์สมยศยังนั่งเฉยอยู่
อาจารย์วีระเขาเอามาแล้วจะไปถามหาอาจารย์สมยศทำไมล่ะเนี่ย
อ้าว
เออดูสินะคุณทศพลนี่ก็
ก็คิดว่าของท่านนะเซ
เออ
มาเห็นไหม
โฆษกเสียงทองก็ให้มาก่อน โอ้ยกราบขอบพระคุณ
กระเซาเยาแย่ท่านเล็กให้จริงๆเลยเหรอ
กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับ
ขอบ ครับสมใจอยากเลยเห็นไหม
เอาเวลาโยมถวายนี่แบงค์พันเวลาให้เราในแบงค์ร้อยนะพระอาจารย์นะ
เอ๊ะ
แต่ก็เอาไม่ใช่ไม่เอา
ค่อยๆทยอยมา
อ๋อเดี๋ยวมาจะเรื่อยๆใช่ไหม
อาจารย์วีระมาอีกแล้ว
นี่ของท่านพระอาจารย์ราชัน
ของท่านอาจารย์ราชันโอ้โหสตังค์มงคลทั้งนั้นเล
ดูซิเลขอะไรเก็บไว้ด้วยเพราะปกติไม่ค่อยจะให้ใครหรอก
ย ให้ <laughs> ท่านบริจาคทานให้อยู่เรื่อย
อ๋อ เป็นประจำ
โอ้โหสบายอกสบายใจสีม่วง
โหนี่ได้กินหลายได้กินหลายใบเลยนะ
จ้า
ผลหมากรากไม้ไหนต้องกล่าวให้ฟังอีกจะกินอะไรไหนกำลังเข้าที่เลย
สมใจ เออ
เสียงมา
น้ำแม่นึกเปรี้ยวปากอยากจะทานแบงไม่เขียวเขียวแดงแดง แม่ยอมหน้าด้านพระเดชพระคุณใจดีและ